ที่เราพักที่เช็คอินได้ตอน2 ทุ่ม <laughs> แล้วก็ตรงนี้ค่ะคือ คาเฟ่แล้วก็อาหารเช้า นะคะทางเข้าโรงแรมค่ะติดกับ เซเว่นกลับค่ะวันกลับนะคะ ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ อ๋อเขามีนี่ร้านอาหารไทยหน้าตลาดป่าที่โอซาก้าค่ะใครมาเที่ยวแล้วคิดถึงอาหารไทยก็แวะมาทานที่นี่ได้นะคะ ส้มตำกับก๋วยเตี๋ยว เช้าวันอังคารในโอซาก้าวันที่เขาเริ่มทำงานกันแล้วนะคะ การจราจรก็หนาแน่นเล็กน้อย อันนี้เราจะเที่ยวอยู่ในโอซาก้าค่ะ 2-3 ที่ก่อนไปสนามบิน เดี๋ยวมาแล้วไปวัดกันค่ะ ที่จะมี On Cloud ห้างเปิดกี่โมง
11 โมง
โอเคค่ะกลับรถ ไปค่ะ รถจอดอยู่ตรงนู้นเขาข้ามไปซื้อเบ็ดกันแต่ห้างเรายังไม่เปิดนะคะเปิด 11 โมงนะคะแต่ห้างนี้เปิด 10 โมงอีกขึ้นไปดูกันค่ะว่าชั้น 4 จะมีออนที่เราตามหากันหรือเปล่า อะไรนะบอยอีกรอบ
อันนี้นัมบะยาสกะ เป็นศาลเจ้านะครับ
อ๋อเป็นศาลเจ้า
ศาลเจ้ายาสกะครับ
อ๋อมีรูปสิงโตเหรอ
ใช่ครับ
สิงโตอ้าปากโอเค
สูง 17 เมตร กว้าง 11 เมตร และลึก 7 เมตร โดยเชื่อว่าปากของสิงโตตัวใหญ่นั้นจะสามารถกลืนกินสิ่งไม่ดีต่างๆ
โอ
ปัดเป่าความชั่วร้ายให้หายไป และนำพามาโชคลาภ
โอเค โอเคไปเอาโชคลาภจ้า
เป็นที่นิยมนักท่องเที่ยวที่จะมาสักการะบูชา เพราะเรื่องการเรียนและ การงานให้เกิดความสำเร็จ
โอเคครับผมทางเข้าวัด ที่บอยบอกเมื่อกี้ค่ะ เข้าวัดไปก็จะเจอรูปสิงโตเลยนี่นะคะ สัญลักษณ์ของวัดนี้ค่ะแล้วก็พวกเราค่ะ หันหน้ามาทักทายกล้องกันหน่อยค่ะ ไปค่ะไหว้พระเอาฤกษ์เอาชัยค่ะ ค่ะโชเฟอร์และก็ไกด์ของเราบอยเดินออกไปแล้วนะคะ อันนี้ก็บริเวณรอบๆวัดค่ะ วัดไม่กว้างนะคะ เราก็ถ่ายรูปกันบริเวณนี้ค่ะ นี่คุณอาติ๋ม เดี๋ยวรอใช่ไหม วัดนี้นะคะสัญลักษณ์คือตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็ไปขอพรกันตรงนู้น มาติดป้ายตรงนี้กันค่ะ โอเค ร่มกลืนนะคะ ญี่ปุ่นก็ยังคงเป็นญี่ปุ่นค่ะ เดินขยันเดินหน่อยไปถ่ายรูปโอซาก้าทาวเวอร์กัน เราก็แวะ มาถ่ายรูปที่โอซาก้าทาวเวอร์กันนะคะไป พี่นิดเดิน กับ
กลับอีก กลับแล้วค่ะ กลับแล้วค่ะ
ป้าย โอซาก้าในวันอังคารนะคะ นี่ตรงสี่แยกของ หอคอยโอซาก้าค่ะ ตรงนี้คือทางเข้าหอคอยนะคะ
อายครับ
ไม่ต้องอายคนเยอะแยะอายทำไม
อายทำไม พูดทำไม
ตรงนี้คืออะไรนะ หอคอย
หอคอย
โอซาก้า
โอซาก้าครับ
คนญี่ปุ่นมาแล้วจะทำไมนะ
หรือว่า เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าย่านชินเซไกครับ
อ่าฮะ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของโอซาก้าอีกที่หนึ่งคือถ้าเป็นคนญี่ปุ่นมาเที่ยวครับ
อ่า อ่าฮะ
อ๋อคนญี่ปุ่นมาเที่ยว
มาเที่ยวโอซาก้าเนี่ยเขาก็ต้องแวะมาเที่ยวที่นี่แล้วก็มาทานอาหารขึ้นชื่อของ โอซาก้าก็คือ
อะไรอ่ะ
คุชิคัตสึก็คือไอที่เสียบเสียบไม้แล้วก็ทอดนะครับ
อ
เขาจะมีซอสืให้
ม อ่า
มาตรงกลางแล้วเขาจะให้เราจิ้ม
อ่า
ได้แค่ครั้งเดียว
อ่า
ต้องทานให้หมดจิ้มหลายครั้งไม่ได้ครับแล้วก็จะมี
ไม่ได้
อะไรนะกะหล่ำปีด้วยครับ
อ
ก็ให้
ื ม
กินกับ
เมื่อวานไม่แนะนำจะได้หากิน
คุชิคัตสึ นะ คือขึ้นชื่อมากๆเลยคือว่าถ้าคนญี่ปุ่นมาจากเมืองอื่นจะต้องมาเที่ยวเมืองนี้
<laughs> อ่า ต้องมากินที่นี่อ๋
ครับผม
อะไรกะหล่ำปีเหรอ
อ
คุชิคัตสึครับไอเสียบเสียบไม้
ของทอด ฟูชิกาจือ ออนของแท้ช็อปออนแท้ๆที่โอซาก้า ญี่ปุ่นนะคะ เราก็สอยไปหนึ่งคู่ได้เป็นสีเขียวค่ะ ราคาประมาณ 4,500 บาทไทยนะคะ พี่นิดเดิน กับ
กลับอีก กลับแล้วค่ะ กลับแล้วค่ะ
ป้าย โอซาก้าในวันอังคารนะคะ นี่ตรงสี่แยกของ หอคอยโอซาก้าค่ะ ตรงนี้คือทางเข้าหอคอยนะคะ ย่าช้อปปิ้งกัน กัปตันก็เดินเล่นและกินไก่ของเขา หลังจากที่เราช้อปปิ้งกันอย่างยาวนาน เราก็ได้ของกันมาเต็มไม้เต็มมือเลยค่ะ ไปค่ะ ขึ้นรถกัน ผ่านแม่น้ำด้วย แม่น้ำอะไรอีกทีสิบอย
แถวนี้
คนละสาย
คนละสาย แถวนี้น่าจะเป็นย่านมินาโตะครับเป็นย่านท่าเรือนะครับเป็นย่านขนส่งแล้วก็
อ่าใช่ใช่ใช่ท่าเรือ
ย่านโรงงานครับ พวกคนไทยที่เขามาทำ
พ้นเมืองมานิดนึง
โรงงานกันก็จะมาแถวเนี้ยแหละครับ
อืม
ทะเล
เออเนาะแม่อ๋อตรงนั้นแม่น้ำทะเล
โอซาก้าไม่มีชายหาดนะครับก็เป็นทะเลน้ำลึก
ทะเลลึกเลย
ครับผมเหมาะกับการขนส่งครับ
โอ้ท่าเรือ โอเคค่ะ เรากำลังเดินทางไปสนามบิน คันไซ โรงงานนะคะ ติดทะเลค่ะ เพื่อสะดวกในการขนส่งสินค้าไปสนาม ไปต่างประเทศนี่โรงงานหมดเลย
ใช่ครับ งานโรงงานหมดเลย
นะคะ ฝั่งนี้แม่น้ำนะคะ เป็นแม่น้ำที่อยู่อาศัย หันมาอีกฝั่งเป็นโรงงาน เต็มไปด้วยรถบรรทุกค่ะเส้นนี้ เดี๋ยวชูแวบให้เห็นแม่น้ำอีก เขาก็สร้าง เดินเล่นได้ โอเคค่ะบริเวณปากอ่าวของโอซาก้านะคะ อันนั้นคือสะพานที่ข้ามไปสนามบินนะคะถมทะเลลึกกี่เมตรนะ
19 เมตรครับ
19 เมตรนะเห็นลิบๆนั่นเครื่องบินบินอยู่นะคะน่ะ โอ้สนามบินคันไซ จะถึงแล้วสิ
มีทั้งหมดมีทั้งหมดสองแห่งนะครับ มี Terminal 1แล้วก็
อ่าฮะ
เพิ่งสร้าง Terminal 2เสร็จครับ แล้วเราก็จะบินที่ Terminal 2นี่แหละครับ
เราจะบินเทอร์มินอล 2 นี่เรากลับพีทแอร์กันนะคะ low cost ของญี่ปุ่น เรากำลังข้ามสะพาน สะพานนั้นอยู่ไหนสูงๆเคยเห็นอยู่ อันนี้สะพานที่โอซาก้านะคะ ข้าม น้ำหรือข้ามทะเลเนี่ย อันนี้แม่น้ำละมั้งแต่ฝั่งนู้นน่ะ ทะเลแน่ๆสนามบินก็อยู่ฝั่งนู้นนะคะ เนี่ยต้องข้ามทะเลไปขึ้นเครื่องบินที่ฝั่งนู้นเอ้า ชายหาดเขานะคะน่ะชายหาดที่น้ำลึกมาก ไม่มีใครมาเล่นน้ำใช่ไหม
ไม่มี
ไม่ตายโอ้ <laughs> กล้องหล่นค่ะ
โรงเรียนตำรวจ
ก็ดูภาพตีลังกาไปอ้าวตำรวจก็เรียนกันที่นี่นะคะ มีรถตำรวจด้วย
ในร้อยโอซาก้า
เอาโรงเรียนในร้อยโอซาก้า
เออ
ลงมาแล้ว
เราจะไปเอา
มองเห็นเครื่องบินไม่เอ่ยเป็นจุดเล็กๆนะคะ ส่วนฝั่งตรงนั้นทะเลนะคะทะเล ไปค่ะข้ามไปอีออนกินข้าวกลางวันก่อนเข้าสนามบิน โอ้อีออนอยู่ตรงนี้เอาใครจะมาถ่ายรูปกับทะเลญี่ปุ่น
ขวามือก็เป็นที่พักครับ
ที่แดด แรงๆเอาตรงนี้นะ
ครับ
ห้องพักอะนะ
ครับ
อ๋อ ทำมินิมอลเชียว
ทำหลากสี
อีออนนะคะเราก็จะแวะทานอาหาร กันที่นี่
ร้านอาหารถ้าผมจำไม่ผิดจะอยู่ตรงนี้แหละตรงกลมๆนี่หรือเปล่าเนี่ยครับชั้นสอง
โอเค อ๋อเป็นฟาสต์ฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยนะ
เป็น food court อะไรเงี้ย
ฟู้ดคอร์ทโอเคค่ะใครที่เงินเยนเหลือก็ ใช้ให้หมดนะคะ จากนี้ก็อีกไม่เกิน 20 นาที
เดี๋ยวโมยตอนรถไปจอดตรงนู้นไม่
จากที่เราเข้ามาอีออนเจอตรงนี้เลยค่ะ restaurant เดี๋ยวเราจะมานัดหมายกันตรงนี้นะคะ กำลังดูว่ามีอะไรบ้าง แต่ขอบอกมีภาษาไทยไปไหนอะไรภาษาไทย
นี่ก็ภาษาไทยหมด
นู่นนะคะ มีภาษาไทยบอกเราด้วย มีภาษาไทยบอกเราด้วย
อันนี้มันชั้นหนึ่งใช่ไหมที่เรามาโซนอาหารบริการ
เรากำลังไปหากันว่า ฟู้ดคอร์ทจะอยู่ตรงไหนคะ โดยมี หัวหน้าทัวร์หนุ่มน้อยเป็นผู้ดูแลพวกเรานะคะ กดไวมากเลยคุณย่าคุณยายคุณปู่คุณแม
เอาค้นหาแล้วก็คีย์
่
food court ลูก
ยืนดู
food court
ยืนดูหัวหน้าทัวร์
สะกดดิลูก F
กด
อยู่ไหนว่า F
กำลังหาร้านให้คุณย่ากันค่ะหัวหน้าทัวร์ได้กินก่อนคนอื่นเลย900 เยนกับวิว ทะเลโอกินาวาค่ะ คุณทวดนั่งรออยู่ตรงนั้น สนามบินอยู่ข้างหน้าเรานะคะ โอเคเลยค่ะข้างนี้ มาน่ารักมาก โอเคย่าไปซื้อบ้างนะ มื้อกลางวันบวกมื้อเย็นๆนะคะที่อีออนโอซาก้าค่ะ ซึ่งเราได้นั่ง ชมวิวทะเลโอซาก้า ฝั่งนู้นเป็นสนามบินนะคะเห็นเล็กๆนั่นนะคือสนามบินนะคะ กลางวัน น่าจะบวกเย็นด้วยนะคะเซตหนึ่งก็
กลางคืน
พันนิดๆค่ะ
ประมาณ200-300 บาท
ใช่แล้วก็พวกเราตรงนั้นโต๊ะหนึ่ง ทางนู้นโต๊ะหนึ่ง
ฮัลโหลคุณยายอร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ
ทางนู้นค่ะมันอยู่ทางนี้ค่ะแจ้งไหม
ไม่จะบอกว่าอันนี้ชุดเล็กนะคะ ไม่ใช่จัมโบ้
ใหญ่ใหญ่
นี่พี่อ้อย
โอเค The Gang นะคะ The Gang
โซบะค่ะ
jumbo set
จัมโบ้เซตค่ะ นี่ S แล้วค่ะ
ท่าทางจะไม่อิ่มนะคะน่ะ กัปตันจะไม่อิ่มแน่ๆเลย อีออนนะคะ พร้อมกับ ชมวิว